ว
หนูพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
คุยกันดีๆก็ได้เฮีย
ไอ้ดิโมจิไปคุยเลย
อีแก๊งวะเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ HOPE เรียก HOPE เล่าครับเล่ามาก่อนเลย
พี่เด
ก็คือเหตุการณ์ก็มีปากมีเสียงกันครับผม
เสียงแป๊บหนึ่งนะครับ เสียงมัน อะไรวะแป๊บหนึ่งนะครับผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ
เลยพี่เดพี่เดได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ ผีหลอกเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูคุยให้บูมว่าว่าไงครับ
พี่เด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 
ครับ
ปิดเสียงก่อนพี่เด
โอ้ย ครับครับผม
ตอนนี้ใช่ไหมพี่
เอายังเอายังพร้อมยัง
ครับครับผม
โอเค เอาเลยเล่าเลยอ่ะ
ก็มีปากมีเสียงกันครับ แล้วก็แทงสวนกันเรียบร้อยแล้วครับก็
อ่า
พวกผมสวนได้เหรอครับ
ใช่ใช่ครับผม
ก็มีคนคว้ากันครับ
อ๋อเหรอบูมเราได้แทงไหมอ่ะพอดีผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อ่ะ
แทง
โอเคเนาะนั้นเคลียร์ไม่ต้องคุยอะไรเยอะคุยใบเลยง่ายดี คุยใบเลยครับเท่าไหร่ดี
อ๋อเหรอครับ ขอขอคุยกับ HOPE ก่อนได้ไหมครับ
ลองคุยดูครับเผื่อไม่อยากเล่นก็คุยดู
ไอ้บูมมานี่ก่อนบูม
เออ ก็คุยไปเรื่อยเลยงั้นน่ะ
ไม่รู้เรื่องอ่ะ พูดแบบไม่รู้
ครับครับฮัลโหลครับ ผมพร้อมแล้วครับ
งั้นหนูสองรายชื่อ
ค่อยคุยเอาว่าว่าไงครับ
ครับครับพร้อมแล้วครับ
อ่ะคุยเลยคุยเลย
เออพี่พี่ HOPE ครับมันเรื่องนิดเดียวอะครับพี่
เรื่องนิดเดียวจะแทงทำไมครับ
เออน้องผมมันน่าจะไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะครับ เออนิดถามอะไรหน่อยได้ไหมถ้าพี่จะเล่นพี่เล่นกี่ใบอะครับ
ร้อยห้าสิบครับ ไอหัวเขียวข้างหลังที่มันควักอะเนาะ
อ๋อ อันนี้พี่เอาร้อยห้าสิบเลยเหรอครับ
สวิตช์เบสเขาแรงด้วยเจ็บ
อืมบูมบูมขอขอโทษพี่เขาหน่อยได้ไหมจะได้ลดลดใบให้หน่อย
พี่พี่คนไหนโดนแทงนะครับ
คำขอโทษเป็นใบครับ
ไม่พี่คนไหนโดนแทงนะครับ
โอ้ เอาเอาเป็นแบบว่ากิฟกิฟบัตรประกันให้พี่ได้ไหมครับ
ผมผมก็น่าโดนจ้วงเหมือนกันนะน่าจะเย็บหลายแผลก่อนมาที่เนี่ย
เหลือ
เอ๊ะ
เหลือสักห้าสิบใบได้ไหมครับพี่โฮปคือว่าเล่นแบบชิวๆไปครับแก้แก้เหงาให้พี่ก็ได้ครับ
ร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ถือว่าเราเคยแบบเคยเป็นมิตรกันนะครับพี่ชายลี่หน้าค่อยเต็มบบก็ได้ครับ
เอาวันนี้แหละครับนี่แหละครับ พวกผมมีธุระต้องทำด้วย คือกลางๆไม่สนุกหรอกต้องเต็มไปเลย
โหแต่ผมสำหรับผมมันห้าสิบใบก็สนุกแล้วนะพี่
ผมลดให้เหลือเก้าสิบเก้า
อืม อันนี้รถรถท่าไหนอะครับพี่
ห้าแล้ว
ไม่ไม่
ไม่รู้ครับ
ไม่อ๋อ เป็นห้าสิบใบได้ไหมครับ
เก้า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 
มันก็แค่แค่แค่แทงกันเองอะครับมันแค่มีแบบมีอารมณ์เฉยๆอะครับตอนนั้น
ถ้าไม่พร้อมเราจะมีอารมณ์ทำไมครับ
น้องน้องมีอารมณ์ใช่ไหม บูมบูมเองมีอารมณ์ใช่ไหมเมื่อกี้
มีดิอารมณ์อารมณ์ขึ้นนิดหน่อยอะมี
อืม
ตอนนี้ผมขึ้นยาวเลยลงไม่ได้ด้วย
โอ้โหน่าอันนี้
บุรพาขึ้นอ่ะ
น่ายากนะจะลงยาก
อ๋อ
แล้วพี่เจ็บตรงไหนครับที่ผมแทงไป
ตัวพี่ใครโดนแทงอ่ะ
เจ็บเจ็บไหม
เจ็บครับเจ็บเจ็บครับ
เออเออแทงน้องผมแทงไปกี่รูอะรูละหมื่นได้ไหมครับแล้วก็จบกันนะครับ
แล้วก็แล้วแบบเจ็บผมก็โดนแทงรูสองรู
พันรูอะพันรู
ลบลบไปรูละหมื่นอีกได้ไหมครับตัดตัดไป
ถ้าแทงหลายหลายพันรูอะครับหลายพันรูอะ
โอ้โห
หลายอยู่เหรอหลาย
เฮ้ยน้อง
ใช่ครับ
โอ้โห
คนละรอบอ่ะ
น้องไปแทงท่าไหนมานี่หลายพันรูเนี่ย
พี่พี่ท็อปพี่ก๊อฟเคลียร์ดีกว่าครับพี่
ผมผมน่าจะแทงพองอ่ะพี่เด ผมน่าจะแทงพองอ่ะ
เออพี่พี่เป็นเป็นขั้นต่ำได้ไหมครับห้าสิบใบห้าเอ็ม ผมเล่นให้พี่แบบแก้เหงาอะได้ครับ เพราะผมไม่พร้อมหรอกพี่แต่ผมเล่นให้พี่ได้ แต่พี่จะเล่น
ไม่พร้อมแล้ว
มันมันเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์อะครับพี่เวลาแบบ
แล้วแทงไหมอะครับ
จริงครับขอขอขอโทษด้วยครับ
โดนใครแทงหรือว่าโดนใครอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันกระตุกอ่ะ
ร้อยใบครับร้อยใบ
พี่เจเขาจะเอาผมร้อยใบเนี่ยพี่เอาเราร้อยใบยังไงเนี่ยพี่เจ
อืมพี่ก็บอกแล้วให้เองขอโทษเขาไปเผื่อเขาจะลดให้เหลือขั้นต่ำ
ผมขอโทษแล้วพี่
เก้าสิบแปดแล้วกันครับเก้าสิบแปด
ที่พี่โฮปใจดีลดให้เก้าสิบแปดแล้วนะพี่เจ
เก้าสิบแปด สุดๆแล้วครับ
อืม เขาบอกว่าเขาลดให้สุดๆแล้ว ลดลดลดได้อีกไหม
แล้วแล้วเองไปแทงเขาทำไมวะเองไม่ให้เขาแทงเลยวะน้อง
เขาบอกเขาบอกอะไรนะ
ทำไมเองคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้วะ
ตา ตาตาช็อปตาช็อปไปเอาเงินเขาห้าเอ็มอะไรเงี้ย
หึ
ขอคืน
พี่พี่พี่ครับพี่กอบครับ
พี่ก๊อฟเขาเขาเรียกเขาเรียก
เอาว่าไงครับว่าไงนะ
เออแล้วเรื่องอย่างนี้นี่เป็นร้อยใบเลยเหรอครับพี่
คุยเองครับไม่ได้พี่ไม่ไม่ได้พี่มีขั้นต่ำเออพี่ขั้นต่ำให้อยู่แล้ว
อ๋อขอขั้นต่ำได้ไหมพี่แล้วมีปัญหาอะไรค่อยมาเล่นกันใหม่ถือว่าวอร์มวอร์มมือ
ร้อยครับร้อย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 ครับร้อยคือสุดๆแล้วครับ
หนักนะบูมร้อยใบอ่ะ
หนักหนักหนักมาก
ผม
ร้อยใบ
ผมมีภารกิจที่ต้องทำอะครับแบบว่าเก็บของไปเล่นกับอีกแก๊งหนึ่งอะครับ
ผมก็มีเหมือนกันครับ
เอาตรงนะพี่เป้าหมายผมไม่ใช่แก๊งพี่ครับผมมองเป็นมิตรหรือว่าเพื่อนมาตลอดนะครับใช่เราแบบเราซีกันอะ
จริงครับเราซีกัน
แต่แต่อีกแก๊งหนึ่งผมไม่ค่อยซีเท่าไหร่เพราะว่าผมผมต้องมีภารกิจครับ
เขาบอกใครว่าเพื่อน
ผมก็ไม่ซีเหมือนกันครับแต่ตอนนี้เอาร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งเลยนะพี่
เขาบอกใครเขาบอกใครวะ
ร้อยใบหรือร้อยหนึ่ง
ห้าสิบใบได้ไหมพี่พี่โฮ
ห้าสิบใบเลยพี่พี่โฮพี่
ผมผมไม่ได้บอกพี่เอลเคนะครับผมมีมีเรื่องกับอีกแก๊งหนึ่งจริงๆครับ
ครับครับครับ
ครับครับพี่
ยังไง MKK ก็ก้มให้พี่พี่โฮปอยู่แล้วครับ
เออผมก้มให้พี่ตลอดนะถ้าผมอยู่ตอนนั้นผมก็ก้มอะพี่แต่น้องผมมันบูรพาขึ้นนะพี่
ก้มมาแล้วเอาเงินไปตั้งห้าเอ็ม
ฮะใครเอาอะครับ
ตอนนั้นตอนนั้นให้พี่ชายผมคุกเข่าด้วยครับ
ใครครับใครใครเอาไปตอนนั้น
ดีมแอสเวลอะ
ใครใครครับ
หัวหน้าหัวหน้าแก๊งพี่ครับ
ใครชื่อชื่ออะไรครับ
ไม่รู้ครับ
มีมีแต่ birthday นะครับหัวหน้าแก๊ง
เฮียช็อปไหมครับเฮียช็อปอะ
ไม่ใช่ โอ้โหทำไมเขาไปทำกันวะน่ะพี่ช็อปอะ
โอ้ต้องต้องเรียกเฮียพี่ช็อปหน้าแบบนี้พี่ช็อป
เออเดี๋ยวรอพี่ช็อปมาได้ไหมพี่รอพี่ช็อปมา
วันนั้นอะ ให้เพื่อนผมคุกเข่าให้แล้วก็มาชี้ใส่เพื่อนผมอะ
คุยได้ไหม โอ้โหไม่รอด้วย
อือหือแล้วแล้วเพื่อน
สร้างเรื่องแล้วไปเลย
แล้วเพื่อนเขาเออสร้างเรื่องโยนให้เราอ๋อก็คือเรื่องนั้นมันจำฝังใจมานานแล้วใช่ไหมครับทำเพื่อนเพื่อนพี่โฮปใช่ไหมแล้วพี่โฮปไม่ยอมใช่ไหม
เพื่อนผมเจ็บพวกผมก็เจ็บอะครับ
อือหือชิบหายแล้วพี่เดย์พี่ช็อปทำเราไว้แบบนี้เอาไงนี่
เจ็บอะโอ้ดิ
ต้องต้องการคนโอ้โหไหมครับพี่
เริ่มออกทะเลแล้วครับร้อยใบครับร้อยใบ
ผม พี่ ผมขอห้าห้าสิบได้ไหมอ่ะผมคุยกับพี่แบบผมเห็นพี่เป็นมิตรจริงๆนะแบบผมเห็นพี่เป็นเพื่อนจริงๆอ่ะเรามีอะไรเราก็คุยกันได้อ่ะพี่แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีแบบมีการแทงแล้วไงผมก็เลยจะเล่นให้พี่
ดีจัด
ให้พี่เปามาคุย
อืม
เฮ้ยไม่เออไม่มาฮะเกี่ยวอะไรอะครับไม่มีนะ
ว่า
อืม
ผมว่าเอาสักร้อยหนึ่งดีไหม
ผมผมว่าผมว่าไม่ดีอะครับพี่ผมผมมีภารกิจของผมจริงๆครับพี่ไว้เราเล่นรอบหน้าได้ไหมร้อยหนึ่งอะครับ
คุณเดย์เพราะว่า ไอ ผมว่าตอนแรกอะมันพอคุยได้นะแต่ว่า เราไม่ทำเสียงเราใส่กันอะมันก็พอคุยกันได้ คุยกันดีๆดีกว่าเนี่ย ผมว่าที่ผมว่าร้อยหนึ่งอะเพราะผมมองว่า ยิ่งเล้ากันแบบนี้ไปเรื่อยๆอะห้าสิบมันเรารู้กันอยู่แล้วแหละว่าวันสองวันมันก็จบแล้ว ถ้าเล่นกันสุดอะวันสองวันมันก็จบแล้วคิดว่า
ไม่งั้น
สุดท้ายอะมันจะมีความทรงจำไม่ดีไงออกไปแล้วก็ไปไล่เรียนกันอยู่ดี อันนี้ผมพูดจริงๆเพราะว่า
อืมแต่มันเป็นแต่ฝั่งผมไม่ฝั่งผมไม่ไม่ไม่ทำอยู่แล้วครับพี่ผมจบคือจบครับ
มันมันตีกันแป๊บเดียวอ่ะ อ่ะฝั่งฝั่งเราไม่ทำไงแต่ว่าฝั่งฝั่งที่ไม่โอเคตอนเนี้ยคือคือฝั่งพวกผมไงถูกไหม
ใช่ใช่
ผมไม่รู้ว่าน้องคนไหนที่ว่าไม่โอเคหรือว่าอะไรมากน้อยแค่ไหนอ่ะสุดท้ายผมบอกเลยว่าถ้าถ้าร้อยหนึ่งคือจบจบก็คือจบเพราะว่ามันมันใช้ระยะเวลาอยู่อะ
ไอ้เปากูเหมือนโดนตบหัวแล้วลูบหลังเลยว่ะ
แต่ถ้า
จะจะเนี่ยครับพี่
ถ้าเอาห้าสิบอ่ะมันผมว่ามันยังไงก็เกิดขึ้นแน่นอนอ่ะ จริงๆนะแบบ
อ๋อ
ใช่ผมว่ามันมันออกไปมันไม่จบหรอกผมว่าเอาร้อยหนึ่งให้ให้จบดีกว่าส่วนเรื่องจะปลดสล็อตไม่ปลดอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวคุยกันก็ได้ครับ
โอ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่ไม่ต้องปลดอะไรก็ได้ครับพี่แต่ผมขอเป็นห้าสิบใบได้ไหมครับ พวกผมไม่พร้อมจริงๆพี่น่าจะเล่นลี่น่าจะยี่สิบสองคนนะครับ
ไอ้เปาให้กูคุยให้ไหม
คืออันเนี้ยผมหาตรงกลางให้แล้วเพราะว่าฝั่งฝั่งพวกผมเองอ่ะก็ไม่ไม่โอเคตรงเนี้ยอย่างที่บอกไงว่าคือ ไม่รู้สิรู้รู้สึกเหมือนกับว่าผมจะบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าพวกผมอ่ะให้ให้เกียรติ เอ็ม เค มาตลอดนะแบบอะไรก็ให้นะแต่ว่าพอแบบมาเจอแบบเนี้ยเหมือนกับว่า อาจจะมองว่าสูงกว่าผมผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันตรงนี้แต่ว่าผมผมบอกได้เท่านี้แล้วกันครับว่า ห้าสิบหรือร้อยก็ผมไม่ติดหรอกว่า สุดท้ายเดี๋ยวมันก็ครบร้อยอยู่ดีครับ
ผมกลัวพี่จะไม่สนุกอะดิครับพี่ชาย
เอาเอารอบเดียวให้มันจบดีกว่า
ผมมีกันแค่ยี่สิบสองคนเองครับ
ไม่เราพูดกันจริงๆเลย
กลัวพี่จะไม่หนุกอะดิครับ ไปหนุกลี่หน้าดีกว่าไหมครับ เพราะลี่นี้ผมมียี่สิบสองคนจริงๆครับพี่
สล็อตเราไม่เต็มเหรอเออไม่ผมปลดปลดสล็อตให้ได้
คือว่าผม ผมเต็มเต็มครับพี่แต่ว่าคนผมพอดีมีงานเลี้ยงอะครับ ขอ พี่จะไม่สนุกเอานะครับพี่
ก็เนี่ย ตีสักร้อยสองร้อยใบไงจะได้กลับมาทัน ถูกไหมเปากูก็จะถูกไหมถ้าเขาบอกว่ามีงานเลี้ยงก็ตีสักสองร้อยใบไหมจะได้กลับมาทัน ตีกันยาวๆไปเลยก็ได้
<laughs>
เดี๋ยวตีรอไง
เขากลับมาวันไหนอะครับ
กลัวกลัวพี่จะเบื่อครับพี่
ประมาณ โอ้ยไม่เป็นไรผมไม่ต้องกลัวพวกผมเบื่อหรอกพวกผมไม่น่าไม่น่าอย่างนั้นหรอกครับ อันนี้คือข้อเสนอผมอะผมว่า แล้วแต่ MK เลยครับผมพูดไปแล้วก็แล้วแต่ MK เลยครับแล้วก็พี่ MK ลองคุยกับพี่กอฟดูนะครับแล้วแต่เลยผมได้หมด
มีบูมตัวสร้างเรื่องอ่ะช่วยช่วยช่วยพูดหน่อยดิบูม
พี่พี่อยากได้เล่นร้อยใบ
โยนโยนยาเลยเหรอ โยนยา
ผมร้อยใบผมไม่พร้อมดิน้องผมไปกินเลี้ยงอะดิ เอาเป็นห้าสิบห้าใบได้ไหมพี่
ห้าสิบห้าใบ
ดีนี่พี่ไม่สนุกจริงๆนะถ้าพี่เล่นร้อยใบอ่ะ
ปล่อยตัดก็ได้เปล่าได้เป็นเซ็ตของ
อืมผมว่าคือผมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไงว่าเราคุยกับพี่ก๊อฟเอาแล้วพี่ก๊อฟผมได้ทุกใบเลยพี่เราให้ให้
ก็อย่างพี่มีขั้นตอนอยู่แล้วครับ ถ้าตกลงไม่ได้พี่จับเป็นขั้นต่ำ
ขั้นต่ำก็ได้พี่ขั้นต่ำก็ได้ครับ
ถ้าตกลงไม่ได้
ครับครับพี่ขั้นต่ำก็ได้ครับพี่
อ่ะ
ขอบคุณมากครับพี่โฮป
ครับงั้นเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วนะห้าสิบใบห้า M นะครับ แล้วก็ตำรวจหมอกดไหมครับ
ครับพี่ เออ
ให้ให้พี่โฮปเลือกดีกว่า
เลือกเลยพี่เอาเลยพี่ผมให้พี่ได้หมดเลยพี่โฮป เรื่องเรื่องหมอเรื่องตอรอเรื่องอะไรเงี้ย
ตำรวจหมอว่าไง
ผมปลดปลดหมดเลยก็ได้ครับพี่ก๊อฟ
อ่ะปลดหมอรายชื่อด้วย
รายชื่อไม่
รายชื่อ
ไม่เอาเลยครับ
แล้วแต่แล้วแต่มีเคครับ
รายชื่อไม่ปลดก็ได้ครับ
อ่ารายชื่อไม่ปลดนะโอเคครับครึ่งชั่วโมงวันนี้มาครับสองไฟนะครับ ไปประกาศให้
ครับผม
ครับ
สองทุ่มสี่สิบสอง
เจอโดนโดนเรียก
อ่ะโอเคคุยใครต่อครับ
ชิบหายแล้วโดนเล้าแน่เลยว่ะโดนโดนแน่เลยกูโดนตอลิ้นแน่เลย
เชิญบัตรประกันจะหมดแล้วด้วยเหลือสองใบเองอ่ะพี่พี่เปาขอบัตรประกันหน่อยนะ เงินเหลือสองหมื่นด้วย ออกแก๊ง
เซ็ตของทุกคนเซ็ตของเซ็ตของ
เยอะผมกลัวว่ะ
เซ็ตของไปเซ็ตของให้ไวเลย
ไปเร็ว
พี่เปายิงยิงนาโนหน่อยเดี๋ยวพี่เปายิงนาโนหน่อย
ไปแล้ว
มีผมมีผมผม
โอ้ชิบหายแล้วว่ะแล้วคนเราไปกินงานเลี้ยงพี่โฮปเขาจะสนุกไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว
รุ่นแล้ววันเลี้ยงรุ่นวันเลี้ยงรุ่นมี ถาม
ว่ากินลิงวันนะวันนะเขากินลิง
ไหนใครใครเอารถตั๋วทองพี่เจษเหรอ
จริงว่ะไอเดียว
เฮ้ยพี่พี่ขอขับได้ตั๋วทองอ่ะ
มันคือตั๋วทองไฟฟ้านะ
พี่เจษเขาจะเอาไม่ใช่ตอนแรก เจษ
พอพอแม่งได้
บนรถไม่ใช่หรอไม่ไม่เล่นประมูลเหรอ
แล้วใครจะขับที่รับมาคาโนนะคาโน
เดี๋ยวผมไปออกหมอแป๊บนึงพี่
ของเดวิบนใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
พี่บูมมีรถไปไหนพี่บูม
ฮัลโหลอันนี้คนเราจะมียี่สิบเก้าใช่ปะ
ถามอีกรอบนึงนะว่าตูมมันรถอะใครจะเอาพี่วันพี่วันอยู่ที่กู
พี่เดย์จะเล่นเหมือนเดิมไหมหรือจะเปลี่ยน
เหมือนเดิมเล่นไฟเหมือนเดิมเลยเหมือนที่เล่นกับโอเคเลยมึงเล่นไปเลยเออเล่นไปเถอะ ซ้อมมายังไงก็เล่นอย่างนั้นอะ
เอาไอพีวันเอาให้พี่บิ๊กบอสเหมือนเดิมพี่เนเวอร์
พี่บอสอยู่ไหนพี่เจอกันไปบนก็ได้
ไปหาเซ็ตของกับเบลบนดีกว่า
พี่บอสอยู่ไหนเดี๋ยวผมไปรับ
พี่มีบูกตินะเอาเอาบูกติให้ใคร
บูปกติเอาให้พี่โฟพี่
ได้ได้
ไอ้รถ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 คันเก่าใครถือคันไหน
พี่โฟพี่โฟพี่โฟไปไหนอ่ะไม่ได้อยู่ในวอลนะ ตามตามให้หน่อยดิพี่ตามพี่โฟให้หน่อยดิ
มีโฮซิต้าคันหนึ่งนะมีใครเอาไหม
เดี๋ยวผมเอาเองเดี๋ยวผมเอาไปขับเองเนี่ย
พี่บอกออกวอลแป๊บนึงนะ
พี่บอลผมเอาไปขับเองผมไม่
โอเคโอเคได้ได้
งานนี้กาชานั่งสองจะเฉิด
เออแต่รถแรงจริงนะพี่เออแรงแรงจริง
แป๊บนึง
ใครโทรมาวะไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้เหี้ยบอสกูโทรมา
ใช่ใช่ใช่
พี่บอยพี่บอยพี่บอย
ทำไม
เหี้ยบอสกูโทรมารับสายก่อน
ว่าไงปะเรา
คอนซิต้าคอนซิต้าพี่ขายออกยังอ่ะ
ยัง
ไอ้เหี้ยรับสายไม่ได้วะ
ก่อนได้ไหมพี่
ไม่ให้ภูมิเขาจะเอาไปเล่นอ่ะ
เอาได้พี่ให้ก็ได้
ชิบหายแล้วบอสกูโทรมา
เอดีใหม่กันด้วยนะพี่
ครับบอส
ใครมีเกาะให้
ครับบอส
ไหวไหมไหวไหม
ได้อยู่ครับบอส
เรื่องคือเรื่องอะไรอ่ะเพิ่งมาเมื่อกี้แบบเพิ่งเจอหน้าสภาเลยอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันครับบอสสงสัยน่าจะเหงาครับ
เหงาแล้วกี่ใบอ่ะ
ห้าห้าสิบใบครับบอส
ฮะ
ห้าห้าสิบใบครับบอส
ร้อยใบไม่ใช่เหรอ
ห้าสิบครับบอส
อืมถูกใจเอาไปห้าพัน
ฮะ
ถูกใจไงคิดว่าร้อยใบ
โอเคครับบอส
เอาจะได้ห้าสิบใบไง
ครับครับบอส
รถพี่ปื๊ดเอามาหมดยังอ่ะ
โอ้ไม่เอาครับบอส
รถพี่ปื๊ดที่อยู่กับโฮปอ่ะเอามาหมดยัง
ยังยังครับบอส
ไปแบบไปขู่ไว้ดิ
โอ้ครับบอสครับบอสเดี๋ยวผมขอขอทำแก๊งก่อนนะครับบอส
โอเคครับ
ขอขอครับ ไอ้สามขวบมันโทรมาหากูทำไมวะ คุย
ตามเพื่อนเข้าวอร์ดิ
ไอ้สามขวบมัน
ไปคำว่าไหนคำว่าคำว่าคำว่าไอพี่เอกไม่เปลี่ยนชุดอ่ะ
พี่เอกยังไม่อยู่ในวอลเลย
พี่เน่
เออ
ไฟฟ้า
ว่าไง
คือด้วยสองตัว
ไปเปลี่ยนชุดเข้าวอลดิมึงอย่ามึนดิ
อย่าด่าพี่เอกอย่าด่าพี่เอก
ไปใช้ก็ได้เซน
เดี๋ยวเขาก็ไปเปลี่ยน
แล้วใครมีเอาเหลือคอซิต้ากับ
พี่เอกพี่เอก
เทสลาใคร
พี่เอก
เออแป๊บนึง
โอเคพี่
เบลเบลบนเบลบนมาดิ
พี่ขับรถอะไรพี่เอกวันนี้
ไม่ขับเลย
ฮะ
คิดถึงครับ
ไม่ขับเลย
ไฟฟ้าเหรอ
เน็ตเลย
คอซิต้าไหมมีคันหนึ่งไอ้ยอดสามหมื่นเดือนที่แล้วปะมันคือยอดสามหมื่น
มามาไม่มีใครเอากูเอาเองมา
จะเดินก่อน
ปล่อยเช่านะอันนี้ปล่อยเช่านะ
เฮ้ยเฮ้ยหาหาเซ็ตของหน่อย เอ้ยเรื่องนี้เกิดเกิดกับตาช็อปนะไปให้เขาคุกเข่า คุยกับพี่ช็อปไม่ไหวเลย
เล่นกี่ใบเนี่ย
ลมมีใครเอาแม็กลาเรนปะ
ห้าสิบน้องเต็ม
กี่เอ็มอ่ะ
ห้าเอ็มไงน้อง
เฮ้ยหวานเจียว หายไปไหนแปด
ทำอะไรครับบอส
ได้ด่าไงได้ด่าเยอะอยู่
ใครวะ
แต่เองไม่มีคู่หูเองนะ
มึงเดี๋ยวกูเอา
อ๋อกราฟิกไม่ทำเลยครับ โดนส้นตีนครับ ผมโดนส้นตีนครับกราฟิกไอ้เหี้ย
ไอ้เจียวกลับวันไหน
กับวันที่เก้าวันที่สิบ
ฮัลโหลไอ้บูมกูขอถามตรงๆนะบูมเมื่อกี้บุรพามึงขึ้นเหรอวะมึงเลยเอาสวิตช์เบสแทงมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยรออะไรขึ้นจัดเลย
แม่งด่ากูเลื้อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
พ่อแม่งจี
เฮ้ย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 เซ็นเซ็นน้อง ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นน้องพี่พี่ขอพี่ขอ
ไอ้บูมอยู่ไหนอ่ะไอ้บูมไอ้บูมมารับกูยังเลยดิบูม
อยู่ไหน
เซ็นพี่ขอได้ไหมเซ็น
ผมมาซื้อเดี๋ยวผมมาซื้อกล่องซ่อมแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปรับ
อยู่ไหนอยู่อยู่กระลาดกระลาดเลยทรายเหรอ
ใช่ผมกำลังไปร้าน
ฮัลโหลครับพี่ช็อป
ทางงานจะกระลาดติมร้านติมร้านติม
อ่า
ฮัลโหลครับพี่ช็อป
มึงมึงตามเพื่อนเข้าวอร์ดิ ยี่สิบสองเองอ่ะ
ฮัลโหลครับพี่ช็อป
สี่นะ พี่ช็อปเข้ามาก็เป็นยี่สิบห้าดิ
เนี่ยต้องมียี่สิบเก้าวะ
มันต้องมียี่สิบเก้าดิเฮียมึงตามเพื่อนดิเจ็ดคน
พี่พี่ช็อปครับ
ถ้ามึงไม่ตามใช่กูล่ะ
ค่อยว่ากัน
ไม่อ่านกันเนี่ย ไอ้บาสคนหนึ่งแล้วพี่บูบ้านเรา
ไม่ไอ้ไอ้บาสมันกำลังถึงมันกำลังถึงบ้านมาไอ้บาสมา
ค่อยว่ากัน
ไอ้ไอ้ไอ้พวกหัวบ้านอ่ะมึงเช็คดูดิว่าบ้านมึงขาดใคร
บ้านคนเดียวตอนนั้นพี่บ้าน บ้านอื่นไม่รู้
น้องเลียวน้องเลียว
กูมาไปวนแล้วเลียว
รถรถรถเหลือไหมน้องเลียว
นี่ไงจะกิฟให้